สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มารีวิวนะครับเป็นคอร์ส3ทางนะครับ รุ่นเครื่องไฟ V2 ตัวท็อปนะครับที่ เป็นออเดอร์ลูกค้านะครับ ก็เพิ่งจะประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการ test เสียงนะครับ เบื้องต้นให้ ฟังกันนะครับ เพราะจริงๆรุ่นนี้เนี่ยผม นะครับออเดอร์เนี่ยเข้าตลอดนะครับที่ผมได้ลงคลิปไว้นะครับ เพราะรุ่นนี้ให้แนวเสียงที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็การปรับความถี่เนี่ยที่ ได้หลากหลายนะครับ ตัวนี้สามารถเล่น 3 ทางก็ได้หรือ 2 ทางก็ได้ปรับความถี่ได้ด้วยแยกอิสระนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกัน ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งเสียงหลักนะครับ
Autumn comes around. When the walls are caving and the world keeps turning, we got the love, we got to love. No, I will never let you go. Although I will make me bow, it is never easy. I follow you, I follow. No, I will never let you go. Give it to me, we will grow. Ain't no finding easy. I follow you, I follow, I follow you. So don't pull the rug from underneath us. We're in trouble, but we got the love. Don't pull the rug from underneath us. Crash out the fence, as fragile as us, but what are we now? If we let it try, what are we now? I'll never let you go. Give it to me, we will grow. This is easy.
Essa é mais uma produção de.
We used to hide under the covers, staring at each other, careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor, like piano keys.
นะครับอ่ะและนี่ก็คือ นะ พอตัดสัญญาณนะครับ ทุกอย่างเงียบนะครับก็คือเบสกลางแหลมเนี่ยนะครับ เงียบเลยนะครับอ่ะนะฮะผมจะลองเร่งให้ดูนะครับ ลองเร่งให้สุดเลยนะครับ นะครับ ปิดเพลงก่อนนะฮะ ปิดเพลงเรียบร้อยนะครับ ลองเร่งให้สุดเลยนะครับ มีแค่เสียงซ่านะครับเสียงซ่าก็คือเกณฑ์สัญญาณนะครับ นะครับ เบาสุดเงียบสนิทนะครับ เร่งไปครึ่งเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ เร่งไปครึ่งเนี่ยนะครับ เสียงจีเสียงวีดเสียงฮัมเสียงบือเนี่ยไม่มีเลยนะครับ นะฮะ เร่งสุดเห็นไหมฮะ นะฮะ นี่คือเสียงความถี่นะครับ นะฮะ นี่คือเร่งสุดเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเพลงหมดนะครับเนี่ยปกติเราก็เร่งอยู่ประมาณนี้นะครับเพลงหมดเนี่ยไม่มีการ เสียงบูดวีดบูดให้รำคาญแน่นอนนะฮะ เนี่ยเสียงแหลมนะฮะเนี่ยเสียงแหลมเนี่ยเร่งสุดนะฮะ นะฮะ ซ่าน้อยมากนะครับ นี่คือเร่งสุดนะฮะ นะครับ ปิดหมดนี่คือต้องเงียบสนิทนะครับ นะ เบสนะครับก็มีบ้างนะฮะ เพราะเป็นความถี่นะฮะ มันจะมี2กรณีนะครับก็คือเสียงฮัมเนี่ยเสียงฮัมเนี่ยเวลาเพลงหมดเนี่ยมันจะไม่ใช่เสียงซ่า มันจะออกเสียงบูด มันเป็นเสียงจาก ground loop นะครับเป็นเสียงจาก ground loop การเดินสัญญาณนะครับระบบสัญญาณระบบกาวต่างๆเนี่ยก็คือเดินไม่เสถียรนะฮะหรือว่าการจัดระบบกาวเนี่ยไม่ได้เต็ม 100% นะครับ แล้วก็ เสียงซ่าเนี่ยนะครับอันนี้คือเสียงซ่านะครับ เสียงซ่าแบบนี้นะครับถ้าเร่งสุดเนี่ย มันเหมือนอะไรครับมันเหมือนท่อน้ำอะนะครับ คอร์สเนี่ยมันจะเป็นตัวขยายเสียงเหมือนกับ power amp นะครับชุดหน้าเนี่ยมันจะเป็นชุดปรับความถี่ชุดหลังของมันเนี่ยนะครับชุดหน้าเนี่ยเป็นชุดความถี่แล้วก็ชุดหลังเนี่ย มันจะเป็นการปรับแต่งเสียงแล้วก็ จะทำการขยายออกอีกทีหนึ่งฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราไม่มีเพลงมานะครับไม่มีเพลงมาแต่เราเร่งวอลลุ่มขึ้นไปเนี่ย นะฮะ มันเหมือน ขยายลมอะฮะ นะมันเหมือนจะขยายลมเพราะมันไม่มีเสียงเพลงไม่มีสัญญาณไม่มีความถี่เข้ามา มันมีอะไรเข้ามาที่อยู่ในสายหรือว่ามันมีสัญญาณอะไรที่หลงเข้ามามันจะขยายหมดเพราะเราเร่งมันสุด นะครับแต่ถ้าเราเดินระบบกาวไม่ดีกาวลูปกาววนนะครับหรือระบบไฟวิ่งนะครับระบบสัญญาณเนี่ยเราเดินไม่เคลียร์เราเดินไม่ดีเราเร่งขึ้นไปปุ๊บแทนที่ว่ามันจะเอาสัญญาณเสียงเนี่ยเข้าไปขยายมันเอาสัญญาณรบกวนต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะสัญญาณรบกวนจากหม้อแปลงสัญญาณรบกวนที่มันอยู่ในสายสัญญาณต่างๆมันก็จะเอาไปขยาย ก่อนนะครับมันก็เลยเสียงตีวูดฮัมปูดปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาที่ ลูกค้าหลายๆท่านที่เคยเจอมานะครับแต่อันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมเร่งให้ดูเลยนะครับเร่งสุดเลยนะครับเสียงเนี่ยเนาะ นะครับมีแต่เสียง ความถี่ของคอร์สนะฮะยัง เสียงกลางเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นความถี่ นะฮะเสียงซ่าของมันตามปกติเพราะมันเป็นความถี่เสียงกลางนะครับที่หูคนเนี่ยได้ยินชัด เสียงแหลมเนี่ย มันเป็นเสียงชี้ นะครับ นะฮะมันเป็นความถี่เสียงแหลมนะครับยิ่งละเอียดนะครับยิ่งเล็กนะครับ นะฮะยิ่งใหญ่นะฮะนะครับ เนี่ย นะฮะ นะครับเพราะปกติเนี่ยถ้าเราเดินสัญญาณไม่ดีหรือว่าเราเดินระบบกาวไม่ดีเนี่ย มันจะวอตลั่นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันวอตยังไง อ่ะโอเค อันนี้คือตัวอย่างนะครับอันนี้คือตัวอย่างการเดินกราวไม่ถูกนะครับเดินกราวไม่ดีนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะบูด นะครับ เนี่ยมันจะบูดลั่นเลย เบสเบิร์ดเนี่ยมันจะกระพือแหลกลานหมดเนี่ย เบสเนี่ยมันจะกระพือแหลกลานได้หมด เนี่ย นี่คือตัวอย่างที่ผมทำให้ดูแค่เดิน สายสัญญาณนะครับหรือว่าเดินกาวผิดแค่เส้นเดียวนะครับ ก็ เนี่ย เห็นไหมฮะ บูดลั่นเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับยังใครที่เป็น ลูกค้าผมนะครับใครที่เป็นลูกค้าผมนะฮะที่สั่งชุดประกอบไปนะครับที่สั่งของกับผมโดยตรงด้วยนะครับที่สั่งของกับผมโดยตรงเท่านั้นนะครับ คือผมจะมีคลิปพวกนี้สอนนะครับวิธีการแนะนำนะครับวิธีการเดินกราวยังไงให้ถูกต้องวิธีการแก้จีฮัมนะครับการเริ่มระบบตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็น3ทางหรือ4ทางนะครับผมก็มี คลิปวิดีโอเป็นคลิปลับนะครับเอาไว้ให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าผมเท่านั้นนะครับเอาไว้ประกอบเครื่องแล้ว นำไปเป็นมาตรฐานของตัวเองเพื่อเวลาเราขายเนี่ยนะครับนำไปจำหน่ายเนี่ยเราจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดทางเรื่องตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ มันจะไม่เหมือนกับที่ผมทำทีแรก ที่ผมทำทีแรกคือเร่งสุดเนี่ยมันยังมีแค่เสียงซ่าเห็นไหมอันนี้คือเสียงกาวฮัมครับ เนี่ยมันจะบูดลั่นเลย นะครับมันจะบูดแบบนี้ลั่นเลยนะครับอันนี้คือ ความชัดเจนนะครับนะฮะความชัดเจนนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมจะมีคลิปมีแนวทางมีวิธีการทำให้สำหรับคนที่อยากจะประกอบเครื่องเป็นนะครับอยากจะมีมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส3ทางหรือ4ทางนะครับบางครั้งเนี่ยนะฮะอย่าง buffer อย่างเงี้ยนะครับอย่างตัวเนี้ย buffer เนี่ยที่ใส่ไปเนี่ยมันมีเหตุผลของการใส่นะครับ บางคนเนี่ยใส่เพื่อความแรงอย่างเดียว นะฮะแต่ buffer เนี่ยมันมีหลักอยู่นะครับว่าใส่แล้วเพื่ออะไรบางครั้งเนี่ยไม่ได้ให้แรงอย่างเดียวแต่ทำให้เสียงเนี่ยมัน นะฮะมันดีมันชัดนะครับแล้วก็ มีคุณลักษณะพิเศษ อีกนะครับ เราใส่ตรงไหนเพื่อเกิดผลแบบนี้ใส่แบบนี้เพื่อให้เกิดผลแบบนี้นะครับซึ่ง นะฮะผมบอกเลยว่ามันมีเหตุผลนะครับไม่ได้ใส่กันมั่วๆนะครับนะฮะก็ถึงได้บอกว่าตัวนี้นะครับมันเป็นตัวท็อปนะครับที่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้อยู่นะครับก็นะฮะผมก็ support นะครับผมก็รองรับเฉพาะคนที่เป็นลูกค้ากับผมเท่านั้นนะครับมองตรงนะฮะเพราะบางครั้งบางสิ่งเนี่ยนะครับ คือตอนนี้นะครับการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็เลยว่าวันนี้นะครับ ผมเอาความรู้ความสามารถที่ผมเจอมาแล้วประสบการณ์ที่ผมเจอมาเนี่ย กับตั้งแต่เริ่มต้นที่เป็นมือใหม่เนี่ยยันทุกวันนี้นะครับคือผม สามารถเอามา บอกนะครับสามารถเอามาช่วยลูกค้าเนี่ยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับก็โอเคคลิปนี้นะครับก็มาให้ดู 1 เรื่องแนวเสียง 2 นะครับ เรื่อง เครื่องนะครับการ กาวลูปกาววนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อกี้ เนี่ยกลับมาเหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับนะฮะลองมาฟังใหม่ลองเร่งให้สุดเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้ เห็นไหมมันไม่วูดเห็นไหมนี่คือความชัดเจนต่อให้เร่ง volume ตัวนี้สุดพับสุดยังไงก็ไม่วูดนะครับเนี่ยเร่งตรงนี้ยังไงก็เป็นแค่เสียงความถี่ไม่ใช่เสียงฮัม ไม่ใช่เสียง จีไม่ใช่เสียงวูดวาดนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เบสก็ไม่กระพือนะฮะ นะครับอันนี้คือผมทำให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า วันนี้เนี่ยนะเครื่องแต่ละเครื่องที่ผมทำออกไปนะครับเราก็ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะครับที่ เป็นลูกค้าของผมนะครับที่จะอยากจะหัดประกอบเครื่องอยากจะทำเครื่องนะครับผมก็สามารถ support นะครับผมก็สามารถเป็นที่ปรึกษานะครับให้คำแนะนำนะครับได้นะครับซึ่งเรื่องกาวพวกนี้นะครับใครที่ไม่เข้าใจนะแก้ไปเถอะนะครับแก้ไปเถอะยังไงก็แก้ไม่ตกนะครับ นะฮะ การประกอบเครื่องไม่ใช่เรื่องยากแต่การที่จะแก้ระบบนะฮะให้มันดีที่สุดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับมันอยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็ประสบการณ์นะครับเรื่องพวกนี้บางทีทฤษฎีหรือสอน การเป็นแบบหลักสูตรนะครับมันบางทียังแก้ไม่ได้นะครับต้องอาศัย ประสบการณ์นะครับพวกนี้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับอ่ะโอเคผมช่างหัสก็รีวิว คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวท่านใดที่สนใจนะครับหรือต้องการเครื่องพร้อมใช้แบบนี้หรือต้องการเป็นชุดประกอบนะครับนะฮะ ก็ผมก็ยินดีนะครับให้คำแนะนำทุกท่านนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่มีเครื่องแบบนี้แล้วนะครับไปประกอบแล้วอยากจะใส่ buffer นะครับ ให้โทรมาคุยกันก่อนนะครับว่าอยากใส่เพื่ออะไรนะครับเพราะ มันมีอะไร ที่ นอกเหนือกว่านั้นที่ใส่ buffer แล้วมันทำให้ มันโอเคอะนะครับอ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้ผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
Feeling we were like a symphony.